ด้วยความพยายามของรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นำเรื่องราวที่มาเชิดชูเกียรติและการให้โอกาสและการมีศักดิ์ศรีการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของอีกหนึ่งท่านที่อยากให้ได้รู้จักในวันนี้ค่ะ
ตอนเด็กดูการ์ตูน ถ้าไม่มีการ์ตูนนะ หนูก็คงไม่อยากวาดรูปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเป็นศิลปิน ARTSTORY ค่ะ ชื่อนางสาวเทรักไพเราะชื่อเล่นชื่อขิมนะคะ ตั้งแต่สมัยตอนเดินเตาะแตะเลยค่ะ แล้วก็วาดกำแพงเพื่อนบ้านนะคะ แล้วคืองี้ก็เลยเป็นจุดกำเนิดที่หนูชอบ ตอนแรกดูการ์ตูนแล้วก็ชอบวาดรูปมาก อยากวาดรูปแบบเขา ไม่ได้แบบเขาหรอกค่ะ หนูอยากวาดเป็นของตัวเองเลย ก็เลยวาดมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ รูปแรกเหรอคะ วาดพวกองุ่นเชอร์รี่ สตรอเบอรี่หลายอย่าง แล้วก็มีโดราเอมอน แนวการ์ตูนค่ะ การ์ตูนญี่ปุ่น เพราะว่าหนูชอบวาดรูปเป็นพวกการ์ตูน comic ด้วย ชอบมังงะด้วย ทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็สนุกค่ะ เวลามีเรื่องราวอะไรทางชีวิตประจำวันหนูก็เอามาวาดเป็นการ์ตูน เป็นเนื้อเรื่องเลยค่ะ เล่มแรกก็คือเรื่องอะไรนะจำไม่ได้แล้วมันนานมากเลย มีนะคะ เวลาวาดผิดก็คือไม่ชอบ เวลาถ้าวาดภาพน่ากลัวแล้วก็ถ้าเอาไว้ตอนกลางคืนให้เห็นเนี่ยกลัวเลย เอาไปซ่อนดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันจะหลอน ชอบมากที่สุดเหรอคะ ก็พวกตัวการ์ตูนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ชอบมากที่สุดเท่าไหร่ก็ชอบเท่ากันหมด สิ่งที่หนูชอบมากที่สุดในปัจจุบันนี้ก็คือสัตว์ป่ายาคูค่ะ ของพี่คริสหอวังที่ซื้อไป สงสัยช่วงนี้จะไม่มีอะไรที่ไม่เคยวาดแล้วค่ะ วาดไปหมดแล้ว ธรรมชาติก็เคยวาดค่ะ วาดดอกไม้ วาดสะพาน วาดหลายอย่างเลยค่ะ ภูมิใจที่หนูอ่ะวาดรูปตอนเด็กๆตอนเด็กดูการ์ตูน ถ้าไม่มีการ์ตูนนะ หนูก็คงไม่อยากวาดรูปเลยค่ะ เพื่อนๆหนูเป็นแรงบันดาลใจหนูค่ะ เพราะว่าตอนแรกหนูก็เคยอยากล้มเลิกอยู่ แต่พอเพื่อนๆเขาอ่ะให้กำลังใจหนู หนูไม่นึกถึงตรงนั้น หนูก็เลยไม่อยากเลิก ภูมิใจค่ะได้หาเงินเลี้ยงชีพให้แม่ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองด้วยค่ะ ก็อยากมีค่ะ แล้วก็มีตู้กระจกใส่โมเดลด้วย มีหลายอย่างเลย เพราะในห้องก็คือจะทาบ้านก็ทาเป็นสีชมพู ปั้นโมเดลค่ะ แล้วก็ปั้นของจิ๋วด้วย สามารถมาดูผลงานหนูได้ที่ ARTSTORY ค่ะ ซอยบางพรมยี่สิบเก้านะคะ
คุณแม่นก คุณแม่ของน้องขิมและครอบครัว ได้รับการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล จากการที่น้องขิมมีบัตรประจำตัวคนพิการ โดยมีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป็นผู้คอยให้คำแนะนำ ตามสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองคนพิการ คนพิการมีบัตรประจำตัวคนพิการอยู่แล้ว สามารถยื่นคำขอใช้สิทธิ์เข้าถึง และใช้ประโยชน์ได้จากสิ่งอำนวยความสะดวก อันเป็นสาธารณะ ตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลืออื่นจากรัฐ ตามมาตรา ยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือตามที่กฎหมายอื่นได้แก่ การคุ้มครองสิทธิคนพิการ ด้านบริการฟื้นฟูสมรรถภาพ โดยกระบวนการทางการแพทย์ ในเรื่องการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพ โดยกระบวนการทางการแพทย์ และค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ค่าอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ และสื่อส่งเสริมพัฒนาการ เพื่อปรับสภาพทางร่างกายจิตใจ อารมณ์ สังคม พฤติกรรม สติปัญญา การเรียนรู้หรือเสริมสร้างสมรรถภาพให้ดีขึ้น
สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์